สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสโชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านจะเป็นอย่างไร ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์ครับวันนี้ มีความมั่นคงแม้ว่าท่านจะเจอปัญหาเจอเรื่องต้องแก้ไข มีโอกาสดีนะครับร่ำรวยรับเงินไม่น้อยนะครับและก็มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในอนาคตด้วยโชคลาภด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นจักรพรรดิดีดวงดีนะครับวันนี้งานก็จะเด่นเป็นพิเศษรับเงินจำนวนมากด้วยมีโอกาสที่จะมีความร่ำรวยนะครับรับทรัพย์ตลอดการติดต่องานการเจรจาธุรกิจการค้าขายมีโอกาสดีนะครับรวมทั้งงานที่เกี่ยวเนื่องกับภาคเกษตรก็จะมีความมั่นคงด้วยนะครับวันนี้ดีนะครับมีความรักสมบูรณ์แบบมีความเข้าใจซึ่งกันและกันโอกาสดีมากครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือถ้วยนะครับก็บรรยากาศลูกหลานบริวารลูกน้อง ร่วมกันทำในสิ่งที่ดีๆนะครับจะมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาการพบปะกับผู้คนมีความสุขมีความ รื่นเริงนะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ดีประทับใจครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นปัญหานะครับราชาดาบนะครับมีบางครั้งที่ท่านจะต้อง แก้ไขปัญหานะครับต้องหนักแน่นนะครับมีอุปสรรคในเส้นทางบางอย่างที่เกิดขึ้นมาโดยเฉพาะการเจรจาการพบปะกับผู้ใหญ่นะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานด้วยสำหรับคนทำงานประจำนะครับหนักแน่นมั่นคงมีเหตุมีผลใจเย็นๆนะครับในการที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆเหล่านี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภสำหรับชาววัน อาทิตย์นะครับเป็นพระสังฆราชนะครับวันนี้โอกาสดีที่ได้ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองการอบรม หรือไม่ก็เรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะครับบางคนก็เน้นไปที่เรื่องของการสร้างกุศล ผลบุญก็จะส่งให้ท่านได้มีโอกาสใหม่ๆจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นรวมทั้งมีโชคลาภด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ดวงดีนะครับมีโอกาสได้รับความสำเร็จทั้งเรื่องของการงานเรื่องของการเงินรับทรัพย์มากๆความรักเข้าใจซึ่งกันและกันลูกน้องลูกหลานบริวารร่วมกันทำกิจกรรมใหม่ๆพบเจอคนจำนวนมากมีความสุขมีความสมหวังในสิ่งที่ รอคอยด้วยนะครับแต่บางคนอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่มีปัญหาต้องสะสางมีเรื่องต้องแก้ไขก็ขอให้หนักแน่นใจเย็นๆในจุดนี้นะครับส่วนโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลเป็นแนวทางชีวิตนะครับที่จะส่งให้ท่านได้ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคแล้วก็ก้าวสู่จุดของความมั่นคงได้นะครับและที่สำคัญมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้บรรยากาศดีนะครับฟ้าหลังฝนสดใสชีวิตรุ่งเรืองขึ้นนะครับผ่านมรสุมผ่านปัญหาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นราชินีดาบการเลือกการคิดการตัดสินใจ ปัญหานะครับว่าจะเลือกอย่างไรวันนี้ยังมีส่วนสำคัญนะครับท่านต้องมีสติไม่ประมาทเพราะว่าการที่ท่านจะเลือกตัดสินใจอะไรในวันนี้อาจจะหมายถึงเส้นทางเดินในอนาคตต่อไปของท่านด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น The World นะครับบรรยากาศใหม่สดใสขึ้นหลังจากที่ท่านผ่านมรสุมผ่านปัญหาต่างๆก็จะได้รับโอกาสใหม่เข้ามานะครับการงานดีขึ้นมีโอกาสที่ดีในเรื่องของงานมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินด้วยนะครับรับทรัพย์จำนวนมากนะครับและก็ความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีกว่าเดิมครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นสตาร์นะครับจากปัญหาก็ก้าวสู่สิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับท่านมีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรคได้ คนที่รองานก็มีแนวโน้มที่ดีในเรื่องของการงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระนะครับเริ่มต้นได้ดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้การเงินมีรายรับมีรายได้ที่น่าพอใจขึ้นบางคนก็รับเยอะด้วยนะครับแล้วก็ความรักก็เริ่มกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันจากปัญหาผ่านอุปสรรคตรงนั้นได้และมีโอกาสดีขึ้นครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็น6เหรียญนะครับวันนี้มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยโชคลาภดีขึ้นรับทรัพย์นะครับแต่ว่าท่านอาจจะต้องสร้างบุญกุศลแบ่งปันช่วยเหลือคนนั้นคนนี้เป็นสะพานของการเงินและเป็นสะพานของบุญกุศลด้วยนะครับ สรุปดวงชาววันจันทร์ครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสดีมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับก้าวพ้นปัญหาผ่านมรสุมพบกับโอกาสใหม่ๆการงานก็ดีขึ้นนะครับมีงานทำมี อนาคตสดใสมีตำแหน่งที่ดีขึ้นการติดต่อทำงานประสบผลสำเร็จนะครับและก็รับทรัพย์ไม่น้อยด้วยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องของการเงินความรักสมหวังคนที่รอคอยคนรักอยู่จะมีโอกาสดีนะครับและก็โชคลาภดีมากนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจากผู้ใหญ่สร้างบุญสร้างกุศลแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นตลอดนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน จันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆแก้ไขนะครับท่านอาจจะเจอปัญหาแต่ว่าโอกาสของท่านคือการคลี่คลายปัญหาเริ่มต้นมีโอกาสใหม่ๆนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารนะครับเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ4ดาบนะครับ4ดาบคือการฟื้นฟูสุขภาพสำหรับชาววันอังคารที่มีปัญหาเกี่ยวกับความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับช่วงนี้ก็ดีขึ้นในการที่จะเยียวยาฟื้นฟูสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงได้นะครับใจเย็นๆนะครับสำหรับคนที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการพักฟื้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น6ดาบนะครับเรื่องของการคลี่คลายปัญหาก็อยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะครับท่านที่รอคอยท่านที่เจออุปสรรคท่านที่เจอเรื่องยุ่งๆไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักหรือว่าเรื่องอื่นใดนะครับช่วงนี้ก็จะเริ่มคลี่คลายได้ท่านจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาพบ ทางเดิน มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินเป็นต้นว่าได้งานทำด้วยนะครับแล้วก็มีเงินเข้ามาหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยและเส้นทางชีวิตก็จะเริ่มดีขึ้นผ่านอุปสรรคได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น9ดาบนะครับวนเวียนอยู่กับปัญหาบ้างนะครับในช่วงนี้อาจจะมีเหตุการณ์มีสถานการณ์ที่ชวนให้ตื่นเต้นน่ากังวลมีความเครียดกระทบต่อเส้นทางของการทำงานกระทบต่อการดำเนินชีวิตและอาจมีผลต่อสุขภาพด้วยนะครับบางเรื่องบางอย่างเป็นต้นว่าเรื่องฝนฟ้าอากาศเรื่องเหตุการณ์รอบๆตัวเหล่านี้ก็มีผลกระทบไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภนะครับเป็น3เหรียญโอกาสยังดีนะครับพี่น้องชาววันอังคารนะครับมีโอกาสดีในการที่ท่านจะสร้างงานสร้างอาชีพลงทุนค้าขายติดต่อและก็มีรายรับมีรายได้ดีขึ้นนะครับมีงานเข้ามาตลอดงานจ็อบเด่นขึ้นงานฟรีแลนซ์ไม่น้อยเข้ามาด้วยนะครับและก็ที่สำคัญมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาตลอดด้วยในช่วงนี้นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้อาจจะมีปัญหามากนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตการที่ท่านเจออุปสรรคนู่นนี่นั่นเข้ามานะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องชาววันอังคารก็อยู่ในช่วงเวลาของการฟื้นฟูสุขภาพฟื้นฟูสิ่งที่ไม่ดีให้กลับมาดีอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นเป็นต้นว่าโอกาสทางการงานการเงินความรักหรือการที่จะมีสุขภาพกลับมาแข็งแรงนะครับท่านก็จะได้รับโอกาสต่างๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมรวมทั้งเรื่องของโอกาสทางด้านโชคลาภด้วยนะครับมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับเงินมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับโอกาสทางการเงินมีโชคลาภเข้ามาตลอดนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้นะครับมีโอกาสดีในเรื่องของการที่ท่านจะแก้ไขปัญหาจากอดีตนะครับแล้วก็เริ่มต้นมีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าบางช่วงบางเวลาจิตใจอาจจะมีความเครียดมีความกังวลรอคอยการที่จะเปลี่ยนแปลงตัดสินใจนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ The Moon นะครับ The Moon คือความคลุมเครือในใจปัญหาทางใจนะครับอาจจะคิดเยอะคิดมากคิด นู่นนี่นั่นหาทางออกไม่เจอนะครับสับสนอยู่กับเรื่องบางเรื่องนะครับก็มีความเครียดมีความกังวลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น5ถ้วยนะครับที่ก็เรื่องของการรอคอยเกี่ยวกับความรักไม่สมหวังเท่าที่ควรสำหรับคนที่รอคนรักรอความรักนะครับหรือว่ารอสิ่งที่จะได้จากคนรักนะครับคือตั้งใจไว้เยอะๆตั้งใจว่าประมาณนั้นแต่ว่าที่ได้มากับมีไม่เหมือนกับที่เราคาดคิดนะครับก็จะเกิดความไม่พอใจด้วยมีความกังวลเกิดข้อเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นต่างๆตามมานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น The Fool นะครับมีบรรยากาศของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานด้วยนะครับบางคนก็เดินทางบางคนออกต่างจังหวัดบางคนทำกิจกรรมใหม่ๆบางคนก็เน้นไปที่งานจ็อบงานฟรีแลนซ์ในช่วงนี้นะครับคือไม่ชอบอะไรที่มันซ้ำซากจำเจอยู่กับที่นานๆนะครับรวมทั้งปัญหาความรักอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงความรักด้วยในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางสำหรับโชคลาภด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับเป็น6ถ้วยโอกาสดีนะครับในการที่ท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆจากอดีตได้เป็นต้นว่าการงานที่ไม่ดีงานมีอุปสรรคงานไม่เดินหน้าไม่คืบหน้าเท่าที่ควรก็สามารถนำมาทำใหม่ได้ดูแลแก้ไขปรับเปลี่ยนตรงนั้นตรงนี้มีโอกาสใหม่เข้ามาทีนี้งานเยอะขึ้นนะครับมีโอกาสงานจ็อบเข้ามามีงานมีการลงทุนมีการค้าขายมีการสร้างงานสร้างอาชีพที่มากขึ้นเป็นพิเศษด้วยและมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินรายรับเริ่มไหลเข้ามานะครับมีโชคลาภด้วยมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินแบบฟลุกๆนะครับคนรักกลับคืนมาด้วยนะครับวันนี้สำหรับชาววันพุธนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธครับวันนี้ดวงอาจจะมีความคลุมเครือมีเรื่องของการไม่พอใจนู่นนี่นั่นเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่พอสมควรแต่อะไรก็ตามนะครับท่านอาจจะเน้นไปที่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองเดินทางพักผ่อนสร้างกิจกรรมนู่นนี่นั่นเข้ามา งานก็จะเด่นในเรื่องของงานจ็อบงานฟรีแลนซ์นะครับความรักก็รอหรือไม่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงความรักอยู่ด้วยนะครับแต่ด้านโอกาสดีท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาจากอดีตได้นะครับไม่ว่าปัญหาเรื่องของการงานปัญหาการเงินรับทรัพย์รับเงินแบบฟุกๆแก้ไขเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ก็มีโอกาสนะครับและที่สำคัญคนรักก็มีโอกาสกลับคืนมาด้วยนะครับโชคลาภโอกาสใหม่ๆก็จะกลับมานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ก็เดินหน้าเปลี่ยนแปลงแก้ไขก้าวพ้นปัญหาก้าวพ้นอุปสรรคได้นะครับแล้วก็มีโอกาสดีแต่มีเรื่องบางเรื่องที่ยังต้องระวังนะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ7ดาบนะครับอาจจะมีปัญหาวุ่นวายมาจากคนบางคนนะครับเกิดความขัดแย้งเกิดความไม่พอใจเกิดความสูญเสียบางเรื่องบางอย่างขึ้นมาด้วยนะครับวันนี้พี่น้องชาววันพฤหัสบดีควรจะระวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น8ถ้วยนะครับนี่เป็นภาพรวมแนวทางชีวิตนะครับการงานวันนี้ดีขึ้นแก้ไขปัญหาของการงานได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาบางคนก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวไปข้างหน้าก้าวพ้นปัญหานะครับทิ้งปัญหาไว้ข้างหลังนะครับเดินหน้าต่อไปสร้างงานสร้างอาชีพใหม่ได้มีงานเข้ามาตลอดนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินด้วยแก้ไขปัญหาของการเงินผ่านพ้น แล้วก็มีเงินเข้ามาตลอดด้วยนะครับความรักก็ดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่เคยมีอุปสรรคเรื่องความรักไม่เข้าใจซึ่งกันและกันหรือไม่ก็ ไม่มีคนรักก็มีโอกาสดีขึ้นนะครับรวมทั้งการที่ท่านจะมีสุขภาพกลับมาฟื้นฟูแข็งแรงก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ประการต่อมาบรรลุส่วนที่3นะครับเป็น8เหรียญนะครับวันนี้งานจ็อบงานฟรีแลนซ์เยอะขึ้นนะครับรับงานใหม่ๆเข้ามาตลอดและที่สำคัญคือมีการเงินที่ดีมาจากจุดนี้ไม่น้อยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นหนึ่งถ้วยบรรยากาศดีโชคลาภเข้ามาตลอดนะครับวันนี้เริ่มรับทรัพย์เริ่มมีโอกาสใหม่ๆเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับสรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันนี้ดวงของคนที่จะสามารถก้าวพ้นจากปัญหาจัดการสะสางปัญหาต่างๆได้งานมีงานเข้ามาตลอดมีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เด่นเข้ามาด้วยบางคนก็เน้นไปที่เรื่องของงานประจำเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานย้ายที่ทำงานรับงานใหม่เข้ามาด้วยนะครับและก็การเงินก็จะดีตามมารับเงินไม่น้อยนะครับวันนี้มีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยเยอะแยะนะครับและก็ความรักก็ดีขึ้นเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแก้ไขปัญหาความรักได้แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องชาววัน พฤหัสบดีต้องระวังไว้บ้างนะครับอาจจะมีใครบางคนมาสร้างความเสียหายให้กับท่านนะครับเป็นช่วงเวลาของการระมัดระวังอยู่นะครับไม่ว่าจะเสียทรัพย์เสียโอกาสผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้เหล่านี้ต้องดูดีๆนะครับส่วนโอกาสดีโชคลาภก็อยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจนะครับรับทรัพย์มีความสุขมีความเพลิดเพลินมากสำหรับชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้การเงินก็มีเงินหมุนเวียนเข้ามานะครับจัดสรรจัดการบริหารด้วยความระมัดระวังโอกาสที่ท่านจะมีเขาเรียกว่ามีความสมบูรณ์มีความสมดุลทางด้านของการเงินก็เปิดกว้างขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ยังต้องระวังปัญหาสุขภาพนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น2เหรียญนะครับเรื่องของการเงินวันนี้จัดสรรจัดการบริหารนะครับคือมีรายรับมีรายได้ใช้จ่ายอย่างไรดูแลอย่างไรนะครับจึงจะทำให้การเงินของท่านมีความมั่นคงมีความเสถียรเกิดความสมดุลนะครับอันนี้เป็นเรื่องของแต่ละท่านนะครับต้องจัดการดูแลดีๆนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีทั้งรายรับมีทั้งรายจ่ายเข้ามานู่นนี่นั่นต้องดูแลนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชา ถ้วยนะครับเป็นความรู้สึกกังวลใจในบางเรื่องบางครั้งนะครับพี่น้องชาววันศุกร์นะครับท่านอาจจะมีความสมบูรณ์ดีในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินแต่บางทีจิตใจของท่านก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงนะครับอันนี้เป็นเรื่องของสภาพจิตใจครับประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น10ดาบนะครับอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับต้องระวังปัญหาความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องที่ต้องดูแลเป็นพิเศษในช่วงนี้สำหรับชาววันศุกร์นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภนะครับเป็น เด็กถือเหรียญนะครับบรรยากาศยังดีนะครับการเงินเริ่มดีขึ้นโชคลาภก็เริ่มเข้ามานะครับลูกหลานบริวารมีส่วนทำให้บรรยากาศดีขึ้นมีโอกาสดีขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ดวงของคนต้องบริหารนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการลงทุนการใช้จ่ายการจะทำอะไรก็ตามนะครับวันนี้รอบคอบระมัดระวังเพราะว่าการเงินของท่านอาจจะมีทั้งรายรับและรายจ่ายนะครับต้องดูดีๆนะครับส่วนบางคนก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของความกลัวความกังวลความเครียดนะครับแม้ว่าท่านจะมีชีวิตด้านอื่นๆดีแต่ว่าบางทีก็อาจจะเกิดความเหนื่อยความท้อเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพปัญหาโน่นนี่นั่นตามมาหลายๆอย่างนะครับหนักแน่นจิตใจต้องมั่นคงนะครับโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินโชคลาภก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้มีโอกาสดีนะครับจะมีชื่อเสียงมีงานดีขึ้นมีอำนาจมีบารมีนะครับมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ต้องระวังอย่าใจร้อนนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นชาริออตวันนี้มีช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงการเดินทางด้วยการที่ท่านจะต้องเดินทางไกลๆไปทำงานที่ใหม่บางคนไปศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะครับ ประการต่อมาบรรดุส่วนที่2เป็นเดอะซันนะครับเส้นทางของความรุ่งเรืองปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับการงานของท่านจะเด่นขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าเรื่องของตำแหน่ง ก็จะดีขึ้นนะครับมีบทบาทมีหน้าที่สำคัญสำคัญ มีอำนาจบารมีเข้ามาไม่น้อยนะครับชีวิตจะผ่านมรสุมได้ก้าวสู่อนาคตที่มั่นคงต่อไปครับประการต่อมาบรรดุส่วนที่3นะครับเป็น5ไม้เท้านะครับวันนี้ยังต้องระวังปัญหาการกระทบกระทั่งความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับจะติดต่องานยาวแต่ใจตัวเองนะครับสำคัญตรงนี้แหละบางทีเราอาจจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปจะทำอะไรตามใจตัวเองก็ไม่ดีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นเมจิเชียนนะครับวันนี้มีโอกาสได้รับ โชคลาภแบบไม่น่าเชื่อด้วยนะครับมีเรื่องราวที่เด่นลับเรื่องราวไม่น่าเชื่อความตื่นเต้นเหตุการณ์มหัศจรรย์เข้ามาไม่น้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการงานการเงินรับทรัพย์เยอะด้วยนะครับและก็เรื่องเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ดวงคนมีโอกาสที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงานบทบาทชีวิตชัดเจนขึ้นมั่นคงขึ้นผ่านอุปสรรคได้แล้วก็ก้าวสู่ความรุ่งเรืองนะครับบางคนก็เปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานได้งานต้องเดินทางไกลๆไปทำงานที่ใหม่ไปศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมนะครับบางคนก็จะได้เรียนรู้ศาสตร์ศิลปะต่างๆได้มากเป็นพิเศษเรียนรู้เข้าใจได้เร็วนำมาถ่ายทอดสร้างเป็นงานได้ดีขึ้นด้วยมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเป็นพิเศษด้วยนะครับอะไรที่มากเกินไปเป็นต้นว่าทิฏฐิความเชื่อก็อาจจะเป็นปัญหาของความขัดแย้งได้ง่ายต้องระวังนะครับวันนี้การเงินดีขึ้นรับเงินไม่น้อยนะครับโชคลาภก็ไม่เลวแต่อย่างไรก็ตามรายจ่ายเยอะขึ้นเหมือนกันต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับประเด็นความรักอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับด้วยเหตุว่าทิฏฐิความเชื่อแตกต่างกัน แล้วก็อยู่ห่างไกลกันมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ความรักยังไม่ลงตัวนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขมีความสำเร็จมีความสมหวังมีความรุ่งเรืองและที่สำคัญก็ขอให้ร่ำรวยด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ